วันนี้ครัว BonNing จะมาแชร์เมนูกุ้งทอดเครื่องเทศ เน้นความหวานของกุ้งกับเครื่องเทศแน่นๆ ขั้นตอนแรกแกะเปลือกกุ้งช่วงตัวและหัวออก แล้วใส่เกลือ พริกไทย ผงยี่หร่า คาเยน และปาปริก้า แล้วเปิดไฟร้อนระดับกลางถึงสูงให้มีกลิ่นเครื่องเทศออกมา แล้วใส่กุ้งลงไป ยังไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ พยายามเอาส่วนหัวไว้ตรงกลางจะได้สุกเร็วๆ จากนั้นก็โรยเครื่องปรุงเหมือนตอนแรกลงบนกุ้งอีกด้าน เกลือ พริกไทย ยี่หร่า คาเยน และปาปริก้า เสร็จแล้วก็กลับด้านกุ้ง ตรงสีคล้ำๆไม่ได้ไหม้นะคะ เป็นสีของเครื่องเทศค่ะ พอกุ้งเริ่มสุกก็ปิดไฟแล้วราดน้ำมันมะกอก เอาด้านข้างกุ้งแนบกระทะเพื่อให้สุกทั่วๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย รสชาติก็จะหอมเครื่องเทศ เผ็ดนิดๆ หวานจากเนื้อกุ้ง ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ส่วนประกอบทั้งหมดอยู่ใน description ด้านล่าง ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ